นี่ครับ นะครับอันที่โชว์ตัวนี้อยู่ในตะกร้าที่9ครับลูกค้า นะครับถ้าลูกค้าชอบเดี๋ยวผมเปิดหมายเลขให้ตะกร้าที่9หมายเลข3นะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยตะกร้าที่9หมายเลข3นะครับ
เปิดให้ก็
ได้ครับนี่ครับ นี่นะครับ ได้ครับใส่ไม่ได้สามารถเปลี่ยนได้ครับลูกค้า เปลี่ยนได้ครับพ่อค้ารับเปลี่ยนหมดเลยนะเพราะว่าสินค้าที่ลูกค้ารับไปแล้วใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าสินค้าไม่ได้ชำรุดนะครับลูกค้านะครับใส่ไม่ได้สามารถส่งกลับมาเปลี่ยนทางร้านได้นะครับเพราะว่าหินหยกเป็นหินมงคลนะครับลูกค้านะครับเป็นหินมงคลนะครับเป็นเครื่องประดับนะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับพ่อค้ารับเปลี่ยนนะครับสินค้าที่มาจากร้านพ่อค้านะถ้าลูกค้ารับไปแล้วใส่ไม่ได้สามารถเปลี่ยนได้ครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมเปิดหมายเลขในการสั่งซื้อให้ก่อนแล้วกันเนาะวงนี้เผื่อมีลูกค้าท่านใดชอบนะครับ วงนี้เป็นกำไลหยกพม่าทรงท้องปิงครับลูกค้านะครับวงนี้จะอยู่ในตะกร้าที่9นะครับลูกค้า นะครับตะกร้าที่